ยัง ยัง
ข่อยเห็น ข่อยเห็นเห็ดปวกกำลังแตกคือพี่น้อง โอ้ยมาเด้อคนเอ้ยคนมาโอ้ยหัวใจเต้นตุบตุบตุบ
อืม
ถือพอแล้วเด้อไม่เจอเท่านี้เอ้ย ว้าว
เฮ้ย
นี่ กำลังแตกเขิบเลยเห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่
อืมอยู่กับถ้ำพญานาค
เห็นอยู่บ่เห็นอยู่บ่ ป้าก็เอา เบิ่งนี่ค่ะสิเอา สมัยจิ้มเคเอาพี่น้อง
อืมเห็นก็เห็นเป็นหัว
นี่นี่ หนึ่งสองสามสี่
นี่นี่เห็นไหมพี่น้อง
เห็นอยู่บ่นี่
นี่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 เห็นบ่นี่
เบิ่งค่ะสิเคลียร์ให้เบิ่งเนาะ
นี่
สโลสิเคลียร์ถ่ายรูปให้เบิ่งเด้อ
นี่
กำลังเตะเขือบจ้า
อู้ กำลังเฮ็ดกำลังเริ่มออกพี่น้อง
อืม
ส่วนใด
อืม
อืม
อืม แม่นเด้แถวนี้แม่นเบิดนี่นะ
อืมแต่เหอะนี่แมนเบิดนี่พี่น้อง
อืม
นี่ แมนได้นี่
อันยังมาปลูกไว้วะ นี่ มาเด้อมาสิเงาะให้เบิ่ง แผ่นดินนะเงื้องเร็วเนี่ย
นี่นะนี่นี่
เห็นบ่
นี่
แผ่นดินนะงะเงื้องเร็ว
อืม
แต่ว่าเฮ็ดยังบ่ได้พ้น
เห็นบ่นี่พี่น้องเห็นเป็นเป็นเสียงในบนนิ้วมือบอย
อืม ขาวๆเนี่ยเห็นบ่ อุ้ย
นี่นี่
ข้าวเคียเฮนี่ฮักบ่ได้นี่เฮ้ย
ปาด นี่นี่
อุ้ย เห็ดปวกใหญ่เด้ออันนี้เห็ดปวกปีพี่น้อง อันนี้มันยังดอกน้อยคันถ่ายมันใหญ่นะ
มันยังบ่พ้นดินซ้ำว่าไงซะนี่
เออมันน่ากระแตะคือพี่น้องพี่น้อง
ในกล่องมันจะคือน้อยพี่น้องแต่ว่าที่จริงมันใหญ่ซ้ำเห็ดปวกน้อยผู้ใดขนาดว่ายังบ่ทันพ้น
อัพได้ อืม ก็น่าสิเอามันก็เอาบ่ได้พี่
เห็นบ่มือบอยได้สองดอกนะพี่น้องนี่แหละ
น้อง ป้านี่เฮ้ย แตะเขิบเลย
อืม
อืม ป้าโต กำลังแตะเขิบจ้า แม่นบ่เลยนี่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  พี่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 
หอยดินแตกเหินแม่นเบิด
ออกลายเติบอยู่เด้เนี่ย นี่ เจ้านั่นแล้วเจ้าว่า เดี๋ยวสิยะให้เบิ่งนี่มาเบิ่งใกล้ๆชัดๆเลย คันสิเอามันก็บ่พอกินนะเด้ เนาะเฮ้ย
อืม
โอ้นี่นะ
นี่นะ
ช่องดอกเพิ่นก็สิเอาเจ้า
น่ะ นี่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 
ได้ใช้เบิ่งเด้อ อืมดีใจเด้ บ่ได้เก็บอย่างน้อยก็เห็นว่ามันออก
หมูใหญ่เลยนี่พี่น้อง ใหญ่เติบอยู่เลย
อืม
คำมันขึ้น ได้พอแกงพอละ คำมันขึ้นบนมีแต่หอยแตก
เห็นบ่เฮ้ย
เห็น นี่ เห็นบ่พี่น้องเสียง อืม
ถ่ายรูปได้อยู่บ่
บ่ได้
อืม
ซูมไก่บ่ได้ได้ซ้ำนี้พี่น้อง อืม
อันล่าก็ยังง่วงอยู่
เหยียบเห็ดพี่น้อง
ได้แต่ดีก็ได้เด้อขนาดนี้นะนี่
โอ้ย
ขนาดบ่เอาก็สิเอาเด้อนี่
ดูเขาพูดถึงหนึ่ง
เขาเจ้างัดเอาหมุนแล้ว
นะฮะหัวบ้านมาถอยหมดอ่ะ
นิสัย
ว่าเทียมบักดักบอลเขาสร้างของเก่าก็ว่า
เฮาบ่ได้ไปเบิ่งได้
จะมาคิดแหละมันนอนหน้ามาเอาไปทิ้ง
อืม
อืมจะมัน
ขามันเลิกอันนี้เนาะ
บ่ได้เลิกเด้นี่ สิเฮ็ดอะไรเนาะ คันมันดอกใหญ่นะโอ้ย
ผมสิเอา
มันก็ยังออกอยู่เนาะ ป้าเช็ดละอุดๆอยู่ อำลาก็ยังง่วงอยู่ บ่มาจักเทื่อ จักไม่ใช่
บ่เห็นมันบ่ทันโพด
เสียดายเด้เนาะเขาจะเก็บดอกใหญ่ๆเลยเนาะ
เขาก็มาปีนไปแล้วกันนั่น
คันเห็นเฮาเก็บนี่บ่ได้ย่างดอกเฮา มันจิ้มบ่ได้ดอกเสียมนี่
เหมือนเพื่อนไปทำหน้าสิ
เออ
มาปีนพี่สาวหน้า
อืมนี่นะ จับหัวกระสุนนี่พี่น้องเอ้ย
จะมันใส่หมวกช่องห้าเหอะ เฮ็ดเฮ็ดยัง ตากับท่านกบลงไปแห้งกับบ่เห็น
มาเก็บเห็ดนี่ยายบ่เห็นบ่มันอยู่ถ้ำพญานาค
มาเร็วๆ
เป็นตะกี้ประเภทนี้
โอ้บางนี่เฮ้ย
เอ้า เออ
ตายกันนะบ่เห็นเฮ็ด
นี่นะ
เมื่อยน้ำเฮ็ดเด้ แม่นบ่จักมาแงะอยู่นี่โอ้
คันบ่เอาเขาก็สิเอาได้นี่พี่น้อง
โอ้ยถ้าแนม
จงบ่ได้จ้า
ชวนมาเบิ่งโลดมันมึน
คันเที่ยงอยู่นี่เขาก็
จงไว้เขาเจ้างัดมาแต่ถ้ำพญานาค
กัดอยู่ชวนเฮาก็เพราะว่า
คันอยู่สวนเขาก็สินอนเผาซะดอก
ฮ้อนคือกัน บ่เลยสิไปเลาะหาเฮ็ด
ถามมาลายังอยู่ใส่อยู่ใส่อยู่
ได้ยินเสียงแล้วบึนๆอยู่นะ
บอกว่ามาลัดกัน
วันบุญตามก้นกูมาจากอยู่ที่แม่ใช่กูเมื่อยแต่เอิดจนฮอดพี่เลย
ย่างมาบอก
เลาะถาเที่ยงไงสือก็บ่เห็น
เว้นเขาพ้อเห็ดบ่
สิขอหามันใช่นะ
ไปก็ไป อืม
แต่ย่างมากับอีวัดช่องคนหรือมันบ่ทันได้ย่างคนมานะมันยังอยู่นั่งอยู่เที่ยงพุ่น อยู่บอกเอามาเอิ้นหาแม่บ่เอิ้น ย่างให้แม่เขาพร้อม เมื่อยย่างถาเลย
บอกกีก็ไปกับอีแม่พี่น้อง
อืม แยกกันไปมื้อนี้
เลาะอยู่ ทวนไปเอา เอา
โอ้ยไปเอา
แม่ถาวร
เอาก็จะไปเนาะอีแม่
ฝากไว้นำแม่ถาวร
เอาไปก่อยมาไว้หน้าบ่เด่นนะ
ก็จะไป อยู่บ้านพอแล้ว
เอาเอา
อุ้ยน่ะอิสลอนอยู่
เอานะ
เอาใส่ลอย
นี่
นี่มาเบิ่งดีกว่านี่
นี่จ้าอันนี้คือเห็ด
ทอเล็บ
โอ้ย
ทำลูกกระสุน
เอาโลด
บ่เลยสิไปหาเฮ็ดสิได้เฮ็ด
อืมจะดังอุ้ยโลด
โอ้ยประเภทบ่ได้กินแล้วค่อย
มันยังน้อยอยู่เนาะ
บ่ได้กินคือกันบ่เฮ็ดจักดอก
แต่ว่า ขนาดบ่ได้ชวดได้ดิพี่น้องหัวปวกมันยังอยู่ตื่น คันเขาก้นนะ
คันงัดปวกขึ้นเลย
บอก ถ้ามันตึงเงิงอยู่ก็ยังว่าอยู่
อันนี้มันยังบ่ทันพ้นเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย มึงนี่คันตาบุรีบ่ได้ได้เลยมึงนี่
อืมเสียมสับ
มันบ่ทันอุ้ย
มันตื่นแล้วใส่เลยนะ
ตื่นแล้วแม่เพิ่นปลุก
ก็เดี๋ยวอุ้มออกมาหน้าแล้วก็ให้อาวนเอาไม่ได้ให้อาวนเมื่อบ้านถูก
บ่มันเคยบ่ได้เคยตื่นแต่เช้าก็ตื่นมานี่แหละ เช้าเจ็ดโมงเช้า
หาคุกล้นมันบ่อยากลูก
คันมันตื่นแล้วจึงเอาออกน่ะได้อยู่ดอก
แน่แม่กูเอ้ยหากเบิดมันก็สิ
อืมเท่ารุ่นเหยียบ
แกงแซ่บอยู่บ่
บอกเลยแข็งแบบนี้
มันมันสิบ่นุ่มบ่เนาะ
ก็สิเฮ็ดได้แต่เพิ่นบอกเฮ็ดบ่ทันออกก็พาหา
มันบ่ทันได้ออกตื่น
เฮ็ดบ่ทันออกก็พากันหาพี่น้องเอ้ย
โอ้ยกินยังมันกินนี่มันนะ กันรู้สิได้เห็นจะกินน้ำหมูพาหา
เอานี่นะ
ช่วยนำมาเบิ่งโลด
มันแน่ปูนะ
มันบ่ได้เป็นอันนี้
บอกคันเห็นเฮาเฮ็ดแล้วบ่ได้ใหญ่เด้อ
มันมัน มันปีน
คันเฮ็ดเราเห็นน่ะเราบ่ใหญ่เดะ เราเห็นเราเขี่ย
สุดก่อนว่ามันจุ
มันดอกใหญ่
อืม
อัน
เลย
มันคือออกลำเก่าวะ
เฮ็ด ออกอยู่นี่แหละมันทันได้ออกเบิดมันทันก็ออกหน่อยเดียว
อืม
ถ้าว่าไฟใหม่มันสิบ่ออกมันก็ออกเลยเนาะ อู้นี่เฮ้ยเฮ้ย
หือ เข้ามาบ่
เออเห็น
โอ้
เห็นหยัง
ตัวได้บ่เห็น
ยพอได้เก็บแล้วเด้อพี่
อืมเจ้าคือตาดีแท้วะ
เฮ็ดเนี่ย
เห็ดเบื่อ
ตอนตาย
อย่านะยาย
เอาไปกินโลดเด้อเช้าเจ้านะครับบ่เลิศนะ
ตายเด้อ
สองผัวเมียน่ะเมาเฮ็ด
มันบ่เห็นนะก็ลวดมันก็ลอยโลด
เออ ป้าดหัวปวกโคตรตื่นเลย
บอกเขาเป็นเถอะเป็นไงเป็นไงเขา
เห็นอยู่บ่เฮ้ย
เห็น
นั่งลงแห่งบ่เห็น
มันจะงัดอยู่มันคางาไม้
ผมบ่เห็นจักดอกเลยเหรอ
แม่นบ่
ขวดไปรถพอแพ้เอ้ย
ขวดไปแล้วนะ
ไปแล้วไม่วอนไปแล้วนะนะ
จักเลย
เราประเทศรุ่งอ่ะ
บ่ได้เป็นแต่เขิบ
บ่ได้เรางมนะหันแค่เป็นต่อได้ละลูก ลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เอ้า คือตาดีแท้วะ
ออกไปแล้ว
ออกไปเลยหัวมันน่ะ
อืม
เฮ็ด
ว่าแต่ลูกมัน
จะใช่กินยังมัน
บ่ได้กินดอกขนาดนี้นะ
โอ
อุ้ยนี้
ย่
เวลาที่มาหาเฮ็ดพอผู้ที่เสียกระโดดอยู่
นี่น้อยเอง
นั่นแล้ว
ว่ามาขูดเฮ็ดพอดีเนาะ
มัน มันบ่ได้เห็นนะมันเป็นน้ำเป็นน้ำ
ดอกมันเสร็จมันก็ขูดเฮ็ดพอจน
ออกบ่
หอมเห็นบ่เห็นนะหอม
เอาเฮ็ดพอ
หอมลูกนี้ดู
เขาขุดเอาอยู่ถ้ำพญานาคพู้นขวดหามึงดู
อุ้ยนี่นะเฮ้ย
อ๋อ
เจออีกแล้ว
คือเห็นหงวะ
มางมน้ำหมูซื่อๆได้งม
นี่
งงก็งมอีกนี่จ้ะ
สาวนะบ่เห็นจักดอกเพิ่นนะ โอ้ยคนก็จะได้เก็บเห็ดปวกปีสองพันสิบห้า
โอ้ยเก็บคัน
เห็ดปวกปี
คันคือเฮ็ดคันเลยจะคือบ่
อืม เสียดายแต่มันดอกบ่ใหญ่คันมันให้ใหญ่เต็มที่นะพี่น้อง จะสิว่าจังได
สำมือค่อยได้สองดอกหั่นเด้
ผมก็เห็นแต่ข้างในอยู่
สะพ่อยายมือมาแก่ใหม่นะ อ้อยได้ซองดอก
เอาใช่
นี่นี่นี่แล้ว
เนี่ยนี่เนี่ย ได้สองดอกดอกใหญ่ไหน
มันออกส่งสัญญาณ
ดอกใหญ่เต็มที่เห็นไหมครับบักใหญ่พ่อจีปิดตามแจวกู ปานมาเห็ดปวกตาบ
เขาว่าต้องแม่นเลยแหละ อุ้ย
อืมบนที่แตกแทง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้า ลุกลงไปเลยนี่
อืม
นี่นี่ดอกเห็ด
อืม
ไอ้หู
อู้ นั่นนี่บ่เห็ดนะ
งามซะจัง เออนั่นนั่นแหละ
นี่เป็นหัวดอกกระชุนอยู่จ้า
อืม บ่สับจุบ
ชับจุบนะได้หัวปวกดูตืด น่ะเห็นบ่
ดอกเห็ดบ่นั่นนะ
มันบ่ได้อยู่เลิก
บ่เฮ็ดผู้เดียวมันมาปีนบ่เพิ่น กัดบ่เห็นน้ำลายก็ยัง
อืม
แล้วปิ่นหัวโพนแพง
หลุ
วางเขากันมาเจาะ
เตะเกิดมันไม่เห็น
อืม
มันดอกมันจะปวด
อยู่เนาะ
ใช่
แตะที่ใส่ดอกบ่
เห็นอยู่
นั่งลงแห้งกับเห็นหู
เบิ่งพากันมากลัว
จักอยู่ใช่โอ้ปานเขียวคอเขียดแท้มัน
แท้มันสิออกหลายจุดอยู่ได
แบบนี้
ห้องบ่ทันโทษเนาะ บ่เห็นมัน
อืม
ปานพากันมาควายเขียดพี่น้องเบิ่ง ฮะ ได้เห็นอีกแล้วเดี๋ยวนี้
ในกว่า
นั่นแหละไปเขี่ยเป็นวะ
แตก
อืมจนได้เขี่ยไปนั่นนี่เนาะ
จะอยู่ในใจ
อุ้ยนี่นะ
โอ้เลย
เนาะโอ้เก็บเลยเด้อ
เขี่ยไปไหมเถอะ
ไปอีกเลย
ไปแล้ว
หาที่ใส่เนาะนั่งลงแห้งกับเห็นหู
อืมซับมันออกโอ้
เฮ็ดบุก
เสียดาย มันยังบ่พ้นไหมเท้ามันอยู่ถ้ำพญานาคผู้นี้ เฮาบ่ได้แตกเหิบแตกเหบยังซ้ำใด
อืม
ไปหาอยู่ใส่ดอกใหญ่บ่
บ่มีเด้อดอกใหญ่
บ่มีดอกดอกไง
มันหักอะยังบ่ทันได้พ้นซ้ำนี่คนเอาก่อนซ้ำ
ว่าทำไปเจาะหอบถีบเลย
อืม
ผู้ใดเด้ขี่รถลัดส่งมาบ่
อำลา
อำลาตื่นมาอยากเป็นอัลไซเมอร์พี่น้อง
ลองเบิ่งแล้วอยู่ลุ่ม
บ่ได้เบิ้งเมื่อวานนี่นะ
มัน
ลงหน้าลงหลังอยู่ว่ะ
มื้อนี้ก็บ่ได้เบิ่ง
เด้ๆๆๆ
มันเป็นอยู่นะคือมันที่ว่ามันเป็นมาเบิ่ง
โอ้ โธ่
อู้
คักเลยเนาะ
โอ้
นั่งหู
มันสิออกเป็นจุ่มเป็นจุ่ม
อืม
โอ้ยบ่ได้เรียนบ่ปุ๊
โอ้ย
หาเฮ็ดบ่เห็น มื้อแรกพากันมาหาเฮ็ด
ใครตาบ่ดีบ่ได้แล้วเขาเฮ็ดแบบนี้
ป้าคันมันขึ้นนี่มันเต็มกระตาได้นี่
หามันก็เป็นจุ่มเนาะ
แบบที่เอามาเก็บไปแล้วเนาะอย่ารู้เนาะ
ถ้ามันขึ้นนี่มันเต็มกระตาได้
แล้วมันง่าย
มันหักไปเลย
เลยนี่ เอาละ
เอาก็บ่ได้ได้ยายนะเสียเอาจนหอดฝืนพญานาคน้องเอ้ย
สามเนาะ
เอาละเอาละ
ถ้าทอครอบครัวซุมเฮาซุมเฮาบ่ได้ฮักแบบนั้นเนาะ
อืม เอา
มาหานอนนะ
พอได้เต็มกระตาแล้วมาล่ะ
มาเถิดมาเถิดเออ เอิ้นเพื่อเพื่อได้สิห้าคน
เขาจนสีมือบ่
สงสัยยังบ่ได้เตรียมนะ
มาเบิ่งในเฮ็ดนี่สิได้กินอยู่บ่
ไอ้เหงามันบ่มันหัก
มึง แล้วก็ตื่น
สวัสดีค่ะ
เลยเฮ็ดในใจ
ได้ที่เดือนมาสองดอก
มึงเนี่ยเขาขุดเอาอยู่ถ้ำพญานาค
จะเบิ่งใส่
โอ
เขาบอ้กว่าให้ขึ้นมา
ยดูแต่ห้า
จะเบิ่งเรื่องเก็บ ความบำ
ยุงกับพยุง
ยุงพี่น้องเอ้ย
หาก่อน
นี่นะนี่ ยายรุ่นน่ะไปแล้ว
เราบ่เห็นหู
ไปมาเจอกันในป่า
โอ้ย ยังบ่ทันพ้นเนาะ
มันทันพ้นจ้าเลย
นี่
เขาเอาแล้วคันบ่เอาก็
โอ้ แม่นเขาเจ้าเอาได้พี่น้องคันเฮาบ่เอา คันสลอยบอยบ่
อุ้ย
บ่ได้เอาได้คันนั้นยังบ่ทันพ้น
เมื่อวานเรามาเห็นบ่ได้เก็บเนาะ
อืม เมื่อวานนะมาเห็นเขาก็บ่ได้เก็บ นี่ คันปะไว้ก็เขาเจ้ามางัดหัวโปก ก็เลยว่าสิเก็บเอาซะเนาะ
ลามาพี่เอ้ย นี่นะ
โอ้ นี่
ไว้ เต็มโพนอยู่
โอ้คันมันขึ้นใหญ่บ่ให้เว้าเต็มกระตาพู้น
พี่น้อง ปาดเห็นอยู่นี่เลย
เนาะลอยสะออนเด้ คันมันใหญ่นี่ป๊าดกระตาหนึ่งอันนี้นะ
จะสิไปกินหยังมันเดี๋ยวนี้มันบ่แซ่บ
กินเข้าไปกินหยังก็ได้ อย่าให้เสียของ แกง
แต่คลิปโอ้ย มันบ่อยากสะใจบ่ได้พี่น้องมัน
บ่ใหญ่เนาะ
ยุงกินโอบพอจนบ่มีบนโอบเด้อ
ได้เขาเจ้าพาเก็บนะพี่น้อง มาเก็บ
ใส่มันดอกใหญ่สัมปมือปกตินี่ได้นี่พี่น้อง มาเด้อคนเอ้ยคนได้เก็บเฮ็ดเด้อ
ดอกใหญ่สุดนะซ้ำที่บอยได้สองดอกเลยพี่น้องนั่นแหละดอกใหญ่สุดของมัน มันเห็ดปวกปี ใหญ่เต็มที่แล้ว
มาลามาเถิน อยู่บ่ลึก นะเห็นบ่เสียงไหน
มีเห็ดดอกใหญ่ ขนาดยังบ่ทันพ่นยังใหญ่กว่าเห็ดปวกดอกน้อยอีก
น่ะ
อืม
แค่พันผลนะจ๊ะนี่
ขนาดบ่ได้พ่นนะเนี่ย ดอกใหญ่กว่าเห็ดปวกน้อย
มา ใช่เบิ้งนี่ไปเอากระตามาเฮ้ย
เก็บเก็บเก็บ เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้องจำเป็นต้องได้เก็บ
นายเอาจ้า ยายได้เพียงเต็กหัวปวกหมุนเรา
อืม
ยายเราเก็บจนหัวปวกหมุนออก
ขอเก็บลำบ่ได้นะ
เขาเจ้าเก็บบ่ได้คือเฮาเก็บเลยพี่น้อง
เราขุดเอาเลย
เดี๋ยวรุนกับนาซาวเราไปแล้ว บ่เห็นเห็ด
อืมจับก่อน
อืม
เสียดายเด้พี่น้องเอ้ย
อืม โอ้ มันบ่แตก มันหลดซับมันเบิดเลย
แม่นเบิดเลยเนาะท่าน มันขึ้นอยู่อุ้ย สิเต็มกระตาบักใหญ่หาบมือ ใหญ่เต็มที่ พี่ มีแต่หัวเห็นแต่ขามัน เจ้างัดหัวมันหัก แถวนี้ก็สิแม่นเบิดเลยลอย
พี่เอ้ย พี่พี่ตรงนี้ บ่เอาบ่จักสิเฮ็ดไง อืมก็กินจนบ่มีบ่เหลือ อืม เห็นอยู่
อืม มันเป็นหัวแหนมอยู่ น้ำอยู่ ไม่อยากเห็นปานใดพี่น้องเอ้ย แต่ผู้เขี่ยยังบ่เห็นคือกันเขาเขี่ยไปตาม ดินซื่อๆ
เตะเขิบจ้า กายคักแตะเขิบเนี่ย
อืม
มันออกมันเหม็นได้นี่เฮ้ย
เย็นน้ำมัน อ้าหัวมันหักดอกไง
มันบ่เหลือนี่ เฮาบ่อยากสั่วมัน เอาไปสิกินเอง
ไปลบมา แนมบ่เห็น
อืมจะได้กุ้ยหรือเปล่า ดอกเห็ดนะ แต่ก็จอบกลับไปกลับมา เพชรตาดีก็ได้ โอ้ยเนาะอย่าเก็บดอกง่ายๆพี่น้อง
อืม พี่น้อง พูด เสียดายเนาะ ถ้ามันขึ้นคือสิคักขนาดได้เก็บ สงสัยสิได้นอนเฝ้าแล้วนะ
โคตรมามดังนะ บอกเลยหัวปวกปีนจ้า มือนี่นะขนาดบริกุลได้ ของมันบ่ทันได้ขึ้นเนาะเห็ดเนาะ
อืม
มันได้ไก่หัวปวกสิ
เห็ดมันบ่ทันได้ออกซ้ำบ่ทันได้ขึ้นแต่ถ้ำพญานาค
ไปก้น ก้นคือเท้านะหัว โอ้ย เก็บกับหมูทั้งทีกับดอกน้อย
อืม
เขาจะได้เป็นกระตาผู้เด้อนี่
อืม
แม่นบ่
เออ พอละก็ได้เก็บเห็ด
ถ่าแท้มาสิ จะไปทางใด อีแม่ก็ไปเพราะอีแม่ แม่น้องเมยมาเอาเลย ลูก
อิหยังเลย
เออมันจะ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  บนแม่เห็นแห้งเต็มอยู่
อืม อืมกิน เป็นน้ำเป็นน้ำอยู่นะ อืม อืม
อืมกินที่ชื่อว่าอืม
จะได้ขวดหา มือกล้องก็เริ่มบ่อยแล้วพี่น้อง
อืม
<coughs> จับกล้องเพิ่นว่ายุงกินเต็ม แนมโอบลามในมือ มันเลิกโพดเลย อืม
นี่เลยนี่เลย
อืมเห็นแล้ว โอ้โหปวก
โอ้ยจะเสียจังเลยเนาะ อืม
ไม่ถือหัวปวกก็พอ
โคตรชุดเลยนี่
หัวปวกมันตื่น
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
มันยังบุพ้นฮะ
พ้นกับบ่พ้น
พ้นได้ข่อยกำลังสิพ้นเจ้าก็มาดึงเอา เฮ็ดก็สิว่า
ไผทันไผได้ ไผก็ฮู้จักมันพูน มันลาย โอ้ยเนาะยุงกินจนบ่เห็นตา เห็นอยู่นี่เลย
อืมออกโพนนี่ออกลายเลยนะ
อืมแต่มันดอกน้อย
ได้หาบเมื่อกันไง
อืม
อือหือ แต่โครโคร
บนแม่เห็นแล้วว่าเห็นเต็มโพูนพี่น้อง เขาเก็บไปเลยแล้ว ก็ช่ำนี่แหละ ดอกมันแลไปเบิด เชียเอา
ขุดเอาอยู่ทางปนี้นะ
กินคากินแข็งมัน อืม อืม นี่มันดอกหน่อยนะ
อีล่ามันส่งรูปมาน่ะ กำลังพ่นดินจูจูจี้
อืมมันเงินพี่น้อง
ได้บ่
เคลียร์หาบะ
หาขี่มอไซค์บ่ไป
ไปจอดใช้จอดเฮือนเราหรอบ่ ขี่รถใหญ่เนี่ยมันจังไว เบิ่งแน่น่ะมาลา
เขาบอกเขาก็เอา
อืม
เขาบอกเขาบอกเขาก็เอาคือยายน่ะ
เฮาบ่เอาเขาก็เอา
อืม เราไปละ ปาดเรายังไม่ได้บ่ เริ่มจังบ่จังออกแล้วเนาะ
หนี
มันเป็นรับสาบจริงเห็นมั้ย
ขนาดไพ่ใหม่เลยนี่เนาะ
เนาะ
ขนาดเจ้าอยู่ใต้ดินค่อยยังเห็นเจ้านะจ๊ะเพราะฉะนั้นออกมาเร็วๆออกมาดูโลกเร็วๆพวกเธอ
พี่น้อง อืม อืม
อืมขามันยาว
ตอนมันออกตอนไหม้นี่มันออกเทิงเด้อคือ
ใช่ นี่นี่อำมาลามันอยู่แล้วนี่มาแล้วใช่เบิ่ง
มันออกลามแบบ
ยุงกินตาตูบ โอ้ยใครมันได้ยุงกินมึงในเฮ็ดนี่ พี่น้อง
มาเบิ่งเห็ดพี่น้อง
เสียดายเด้
เบิ่งดูให้ใส่
เสียดายมันบ่ออก เสียดายมันดอกหน่อยพี่น้องเอ้ย
อืม จะอ่อนดิ
เห็ดปวกปีสองพันสิบห้าเบิ่งนี่
จับมึงด้วย พูน
ใครมันดอกใหญ่นะพอเครื่องกระตา
เต็ม ข้างในดอกใหญ่เต็มที่นะ
ซ้ำปกตินี่ได้พี่น้องมันบ่ได้ดอกน้อยได้เฮ็ดอันนี้นะ
เห็ดปวกปีมันใหญ่อยู่แล้ว ถ้าแม่ว่าจะเต็มแล้วก็ตาหน่อยเฮานี่
ยายนะก็เก็บสองคน
ถ้าแม่นว่ามันใหญ่เต็มที่ อืมจะอ่อนดิพี่น้องมึง เห็นบ่ แต่ดอกงามๆขายาวๆ
เจ๋งจ้า
หมอหนึ่ง
พันคัด
ปลาแตกพี่น้องบาทนี่
ป่าแตะคลองแท้
หมุนอาบยาบ
บ่ได้ย่างดอกบาดนี้ คนสิหลังไปหาเฮ็ด
อืม
อำมาลามีอยู่บ่
โอเคเนาะพี่น้องคลิปนี้ก็สิได้ขอเก็บภาพบรรยากาศส่ำนี้เด้อเนาะ ถือว่าได้มานอยู่มื้อนี้แต่ว่ามันยังดอกน้อยเนาะเห็ดปวกกำลังเริ่มออกลายพี่น้องบาดนี้แหละป่าแตกของแท้เนาะ เป็นจั่งใดก็ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาหน่อยเด้อพี่น้องเนาะสิพาไปหาเห็ดอยู่ไสก็
ฝากเบิ่งคลิปให้เฮานำเด้อพี่น้องเนาะ
รอติดตามเบิ่งเด้อ เนาะ
สบายดีบ่ได้ยิน
สบายดี